บ้านฉันมีเพื่อน เพื่อนฉันคือแมว เพราะฉันรักแมว มันส่งเสียงร้อง ทำนองของแมว ร้องเรียกเหมียวเหมียว ฉันเหลียวหาแมว มันไม่จับ เพราะหนูกลัวแมว กับข้าวกับปลา หามาให้แมว ฉันชอบร้องเพลง ร้องเพลงของแมว เราอ่านเราเขียน เราเรียนเรื่องแมว มาเรียนมารู้ ดูตัวอย่างแมว มาเถิดมาร้อง ทำนองเพลงแมว อ่าเปิดหน้าต่อไปค่ะ มาเถิดมาร้องทำนองเพลงแมว ที่นักเรียนรู้จักก็คือ ในบทนี้เป็นบทอาขยาน เป็นบทอาขยานบทหลักนะคะ ชื่อบทว่าแมวเหมียว ทีนี้วันนี้เราจะมาอ่านเป็นทำนองเสนาะนะคะ อ่ะเด็กๆอ่านตามที่คุณครูจะเปิดให้ฟังเลยนะคะ เด็กๆไม่ต้องดูบนจอก็ได้ เด็กๆดูในหนังสือของตัวเองแต่ฟังเสียงแล้วอ่านไปพร้อมกันกับเขานะคะ อ่ะ เตรียมตัว นี่มีโฆษณาด้วยนะ วิดีโอเรามีโฆษณาด้วย อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวครูจะข้าม ข้ามไป อ่ะ รูปร่างประเรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขา น่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าก่อบ้าน ค่ำค่ำสั้นนั่น ระวังหัว ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่ งไว้ ใส่ใจเอ่ยอ่าเดี๋ยวคุณครูจะ stop ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวคุณครูจะฟังเด็กๆร้อง นะคะ อ่าพร้อมหรือยัง เอาเอาเหมือนเขาเมื่อกี้เลยนะเอาเอาเหมือนแบบนี้เลยนะ เอาเหมือนแบบนี้เลย
รูปร่าง
อ่าพร้อมกันหนึ่งสองสาม
รูป
ร่างเรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเมียวเมียวเดี๋ยวก็ มา เคล้าแข้งเคล้าขา น่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่ง ระวังมัว ควรนับว่า มันกตัญญู พอดูอย่างไว้ ใส่ใจ เอ่ยอ่ามีหลายคนที่อ่านได้เหมือนกับ วิดีโอที่คุณครูเปิดให้ดูเลยเก่งมากทีนี้คุณครูจะไม่ช่วยแล้วนะให้เด็กๆเนี่ยช่วยกันอ่านเองตกลงไหมคะ อ่าพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วหนึ่งสองสาม